สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่เดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นเดือนสุดท้ายของปีนะคะ ก็ขอเพิ่มเติมกำลังใจให้กับคนทำงานส่งท้ายปีกันค่ะ สำหรับกิจกรรมที่ผ่านมาในช่วงเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั้นนะคะ มีข่าวคราวความเคลื่อนไหวหลายเหตุการณ์เลยค่ะ โดยประสบนิกรชาวจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ก็ได้ร่วมน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เนื่องในวันพระบิดาแห่งฝนหลวง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยนายธวัชชัยรอดงาม รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยนายศักดิ์ชัยเพ็งอารี เกษตรและสหกรณ์จังหวัดกาฬสินธุ์ ข้าราชการ เจ้าหน้าที่ หัวหน้าส่วนราชการ และประชาชนในจังหวัดกาฬสินธุ์ร่วมแสดงความจงรักภักดี และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ จังหวัดกาฬสินธุ์จัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนำเยาวชนเรียนรู้หลักการโคกหนองนาโมเดล และร่วมรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดที่วัดอัมพวันแก่น้อยตำบลเชียงเครือ อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ โดยพลตรีกันสันจันทรเสนประจำสำนักพระราชวังพิเศษ และรองผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการใหญ่จิตอาสาพระราชทาน ได้เดินทางมาเป็นประธานในพิธี เชิญพระไตรและเครื่องสังฆทานพระราชทาน ถวายแด่เจ้าอาวาสวัดอัมพวันแก่น้อย และเจ้าอาวาสวัดโพสีสะอาด โดยมีนายสุภสิทธิ์กเจริญยศ รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ นำข้าราชการ ทหาร ตำรวจ ประชาชนและเยาวชน เข้าร่วมพิธีเป็นจำนวนมาก โดยร่วมกิจกรรมกาฬสินธุ์เมืองแห่งความสุข กาฬสินธุ์ Happiness Model กิจกรรมโคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวัง กิจกรรมรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด และกิจกรรมแปลอักษร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานผ้าพระกฐินให้สำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ โดยดรสุเทพเก่งสันเทีย เลขาธิการสภาการศึกษาน้อมนำถวาย ณ วัดกลางพระอารามหลวง อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ เพื่อถวายแด่พระสงฆ์ผู้อยู่จำพรรษาถ้วนไตรมาส ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แด่พระครูปัญญามัชฌิมานุกูล โดยมีนายปราชญาอุ่นเพชรวรากร รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดกาฬสินธุ์ ข้าราชการ ทหาร ตำรวจ ประชาชนชาวจังหวัดกาฬสินธุ์ร่วมพิธี จังหวัดกาฬสินธุ์ประชุมหารือเตรียมการรับเสด็จสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี โดยนายสุภสิทธิ์กเจริญยศ รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นประธานการประชุม ในการเสด็จพระราชดำเนินทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์ พระราชทานปริญญาบัตรแก่นักศึกษามหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ที่สำเร็จการศึกษาและทรงเปิดอาคารพุทธยานรังสี มหาทานบารมี ประชานาคูสามัคคีอนุสรณ์ โรงพยาบาลนาคู อำเภอนาคู จังหวัดกาฬสินธุ์ ในวันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบ หก เมื่อช่วงต้นเดือนที่ผ่านมา หลังจากที่ได้ระดมสรรพกำลังบุคลากรจากหลายหน่วยงาน ในการร่วมกันผ่านพ้นสถานการณ์อุทกภัยของจังหวัดกาฬสินธุ์ก็ได้ทำการเร่งสำรวจผู้ที่ได้รับความเสียหายจากเหตุอุทกภัย เพื่อเข้าสู่ระบบการช่วยเหลือเยียวยา โดยนายสุภสิทธิ์ กอเจริญยศรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ได้ทำการเร่งสำรวจผู้ที่ได้รับผลกระทบที่ได้รับความเสียหาย เพื่อนำข้อมูลนำเข้าที่ประชุมกับคณะกรรมการระดับอำเภอ ระดับจังหวัดก่อนจะส่งเข้าไปยังส่วนกลาง เพื่อการช่วยเหลือตามแนวทางระเบียบของราชการต่อไป ขณะที่ในช่วงดังกล่าว สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ก็ยังดำเนินการระดมเครื่องสูบน้ำเร่งระบายน้ำลงสู่ลำชี ก่อนที่สถานการณ์จะเข้าสู่ภาวะปกติ ทั้งนี้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรี ได้มอบหมายให้ผู้แทนนำบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปปลากระป๋อง ส่งมอบให้กับกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เพื่อส่งต่อความช่วยเหลือไปยังผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่ต่างๆสำหรับจังหวัดกาฬสินธุ์ นายสุภสิทธิ์ กอเจริญยศรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ นายตรีรัตน์หนูแก้วขวัญ หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดกาฬสินธุ์ ได้มอบบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ปลากระป๋องให้กับนายเอกรัตน์มิสา ในอำเภอฆ้องชัย และนายณัฐพลเพียรพายลุน ปลัดอาวุโสอำเภอกมลาไสย เพื่อนำไปช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากเหตุอุทกภัย นักศึกษาวิชาทหารจังหวัดกาฬสินธุ์เข้าพิธีประดับเครื่องหมาย พร้อมฝึกตามหลักสูตร เพื่อปฏิบัติภารกิจได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยนายสุภสิทธิ์ กอเจริญยศรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นประธานในพิธี และทำพิธีประดับเครื่องหมายแก่นักเรียน และผู้บังคับบัญชา รวมทั้งมอบเครื่องแบบให้กับนักศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่หนึ่งและทำการเปิดการฝึกนักศึกษาวิชาทหารที่ศูนย์ฝึกย่อย โรงเรียนบัวขาว อำเภอกุฉินารายณ์ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายธวัชชัยรอดงามรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการบริหารศูนย์เทคโนโลยีเกษตรและนวัตกรรม เอ ไอ ซี จังหวัดกาฬสินธุ์ที่หอประชุมสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดกาฬสินธุ์กำหนดวิสัยทัศน์ เอ ไอ ซี จังหวัดกาฬสินธุ์เป็นศูนย์กลางเทคโนโลยีและนวัตกรรมครบแบบวงจรให้เกษตรกรมั่งคั่งเศรษฐกิจมั่นคงพื้นฐานคุณภาพชีวิตเติบโตอย่างยั่งยืนโดยมีเป้าหมายหลักการพัฒนาเทคโนโลยีและนวัตกรรมเกษตรกรมั่งคั่งมีรายได้มากกว่า หนึ่งแสนสองหมื่น บาทต่อคนต่อปีเศรษฐกิจเกษตรมั่นคงมีรายได้ต่อเนื่องระยะยาวและเกษตรกรมีพื้นฐานคุณภาพชีวิตที่เติบโตอย่างยั่งยืนโดยมีทายาทสืบทอดทรัพยากรอย่างสมดุลต่อไป จังหวัดกาฬสินธุ์ระดมกวาดล้างยาเสพติดก่อนวันลอยกระทงเดินหน้ายุทธการฟ้าแดดสงยางกวาดล้างยาเสพติดโดยมีนายสุภสิทธิ์ กอเจริญยศรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์พร้อมด้วยนายปราชญาอุ่นเพชรวรากรรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมปล่อยแถวระดมกวาดล้างยาเสพติดและแถลงผลการดำเนินงานยุทธการฟ้าแดดสงยางระดมกวาดล้างยาเสพติดจังหวัดกาฬสินธุ์สู่ชุมชนมั่นคงประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทั้ง สิบแปด อำเภอสร้างความปลอดภัยก่อนวันลอยกระทง ขณะที่นายประยูร ศิริวัลย์หัวหน้าสำนักงานจังหวัดกาฬสินธุ์อนุกรรมการและเลขานุการคุ้มครองผู้บริโภคประจำจังหวัดกาฬสินธุ์พร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ตรวจสอบและให้คำแนะนำผู้ประกอบการที่จำหน่ายดอกไม้เพลิงพลุประทัดรวมทั้งตรวจสอบใบอนุญาตการจัดทำฉลากสินค้าคุณภาพมาตรฐานการจัดเก็บดอกไม้เพลิงและตรวจสอบการติดป้ายแสดงราคาสินค้าในช่วงใกล้เทศกาลวันลอยกระทงในเขตพื้นที่อำเภอเมืองกาฬสินธุ์จังหวัดกาฬสินธุ์จำนวนหกร้าน และจังหวัดกาฬสินธุ์ได้สืบสานงานประเพณีลอยกระทงโดยนายธวัชชัยรอดงามรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์นำประชาชนกล่าวอธิษฐานถวายกระทงเป็นพุทธบูชากล่าวขอขมาแม่คงคาพร้อมลอยกระทงที่บริเวณสวนสาธารณะกุดน้ำกินซึ่งจัดขึ้นโดยเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ นายธวัชชัยรอดงามรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์มอบรางวัลแก่สถานศึกษาปลอดภัยสถานประกอบกิจการดีเด่นด้านความปลอดภัยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และชมนิทรรศการด้านความปลอดภัยในสถานประกอบการสถานศึกษาที่ห้องประชุมอเนกประสงค์มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์สร้างวัฒนธรรมความปลอดภัยในการทำงาน นายกฤษดาบุญราชประธานสถาบันส่งเสริมและพัฒนากิจกรรมปิดทองหลังพระสืบสานแนวพระราชดำริพร้อมคณะลงพื้นที่บ้านเหล่าค้อหมู่ สิบเอ็ด อำเภอเมืองกาฬสินธุ์จังหวัดกาฬสินธุ์ติดตามการดำเนินโครงการต้นแบบปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ในพื้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์ขอนแก่นและอุดรธานีเพื่อสร้างทางเลือกการประกอบอาชีพหลังทำนาเพิ่มรายได้ให้เกษตรกรในสถานการณ์ที่ตลาดมีความต้องการข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ในปริมาณสูงและมีแนวโน้มที่ราคาจะเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง จังหวัดกาฬสินธุ์เตรียมเปิดตัวอุทยานธรณีกาฬสินธุ์ จี โอ พาร์ค โดยคณะกรรมการอำนวยการอุทยานธรณีกาฬสินธุ์ได้พิจารณาคัดเลือกพื้นที่ที่จะกำหนดเป็นขอบเขตอุทยานธรณีกาฬสินธุ์ในเจ็ดอำเภอประกอบด้วยอำเภอสหัสขันธ์อำเภอคำม่วงอำเภอสมเด็จอำเภอห้วยผึ้งอำเภอกุฉินารายณ์อำเภอนาคูและอำเภอเขาวง จังหวัดกาฬสินธุ์ร่วมกับกรมทางหลวงสรุปการคัดเลือกแนวเส้นทางและรูปแบบที่เหมาะสมของโครงการสำรวจและออกแบบเลี่ยงเมืองกาฬสินธุ์ด้านเหนือให้กับกลุ่มเป้าหมายได้รับทราบและรับฟังความคิดเห็นและข้อเสนอแนะรองรับการขยายตัวทางด้านการคมนาคมส่งเสริมภาคเศรษฐกิจการค้าการลงทุนการเกษตรการท่องเที่ยวการบริการและการขนส่งที่เพิ่มสูงขึ้น จังหวัดกาฬสินธุ์ขอเชิญร่วมงานปฏิบัติธรรมเนื่องในวันพ่อแห่งชาติ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยความร่วมมือของจังหวัดกาฬสินธุ์ องค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์ เทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ เตรียมจัดงานปฏิบัติธรรม เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรจังหวัดกาฬสินธุ์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ พุทธมงคลจังหวัดกาฬสินธุ์ แก่งดอนกลาง อำเภอเมืองกาฬสินธุ์ จังหวัดกาฬสินธุ์